สวัสดีครับ มาพบกับเต็นท์ก๊อฟรถบ้านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเป็น Nissan Almera นะครับ ปี สองพันสิบสอง สีขาวนะครับ อันนี้ภายนอกนะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ สีสันสวยงามเรียบร้อยนะครับ ไม่มีริ้วรอย นี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ นี่นะครับภายในเรา เป็นสีดำนะครับเบาะหนังแท้นะครับ เบาะหนังแท้นะครับ จากห้างนะครับ นี่ครับ กว้างนะครับ กว้างมาก นะครับ เบาะไม่มีแตกไม่มีรอยนะครับ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ครับห้องเครื่องร้อน ตัวนี้เป็นเครื่องพันสองนะครับ เครื่องพันสองหน้าตาเดิมนะครับ อันนี้เป็นเพจนะครับผม นี่นะครับ เครื่องเดิมนะครับ ยังไงผมก็ฝากติดตามเพจก๊อฟรถบ้านด้วยนะครับ ถ้า ถ้าสนใจสามารถ inbox มาได้เลยนะครับผม ตามเพจก๊อฟรถบ้านเลยนะครับผม ขอบคุณครับ